สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์ ที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์2คลิปเป็นแค่บางส่วน แต่ถ้าดูคลิปวิดีโอฉบับเต็มพร้อมเสียง ต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่าหดหู่ใจ การกระทำของตำรวจบางคนเลวร้ายอัปปีมากที่สุด เริ่มจากวินาทีแรกที่ถูกพาเข้าห้องก็ถูกคุมด้วยถุงพลาสติกสีดำแล้วถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือไว้ด้านหน้า ก่อนถูกจูงไปนั่งเก้าอี้ ถัดมาเพียงไม่กี่วินาที นายตำรวจคนดังเดินเข้ามาใช้ถุงพลาสติกสีครีมใช้คุม จากนั้นใช้ถุงพลาสติกสีขาวคุมทับ มัดปลายถุง แล้วลงมือทำร้ายร่างกาย พร้อมสั่งผู้ที่อยู่ในห้องถอดกุญแจมือจากด้านหน้า มาพันธนาการล็อกไขว้มือไว้ด้านหลังแล้วทำร้ายร่างกาย ระหว่างนั้นเค้นสอบถามเรื่องของว่าไว้ที่ไหน เหยื่อพยายามตอบปฏิเสธ พร้อมดิ้นรนก็ถูกถุงพลาสติกสีดำคุมทับอีก ก็ยังมีเสียงคล้ายนายตำรวจคนดัง เค้นถามเหยื่อซึ่งดิ้นรนร้องขอชีวิต บอกหายใจไม่ออก ซึ่งนายตำรวจคนดังก็สั่งให้เอากุญแจมือใส่ที่ข้อเท้าเหยื่อแล้วพูดว่า กูจะเอามึงให้ตายถ้าไม่บอก จากนั้นก็หยิบถุงพลาสติกสีเขียวและสีขาวซ้อนกันคุมหัวเหยื่ออีก ตามคลิปวิดีโอถุงพลาสติก6ใบ คุมศีรษะเหยื่อ6นาที16วินาที จากนั้นผู้ที่อยู่ในห้องปรากฏตามคลิปได้นั่งอยู่กับร่างที่ไร้วิญญาณ ถัดมาประมาณ1นาที5วินาทีผู้ที่ปรากฏในคลิป เริ่มรู้สึกผิดปกติแล้ว ช่วยกันถอดถุงพลาสติกที่คลุมศีรษะ ออกมา นำน้ำจากเหยือกเทใส่หน้าเหยื่อ แล้วนายตำรวจคนดังคุกเข่าปั๊มหัวใจเหยื่อคนแรก เพียงไม่กี่วินาทีแล้วบางคนก็ช่วยปั๊มหัวใจไม่กี่วินาที ซึ่งตอนนั้นกุญแจมือที่พันธนาการอยู่ด้านหลังเหยื่อก็ไม่ได้ถอดออก เป็นคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นความเหี้ยม ความโหด ผิดมนุษย์ ภาพเคลื่อนไหวตั้งแต่แรกจนจบ คลิปเป็นประจักษ์พยานสำคัญที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า ผู้ที่ปรากฏในคลิปวิดีโอทั้งหมด ใครบ้างที่เป็นตัวการ และผู้สนับสนุนในความผิดเบื้องต้น ตามมาตรา 288 ฆ่าผู้อื่น มาตรา 289 เหตุที่ต้องรับโทษหนักขึ้น ฆ่าผู้อื่นโดยทรมานทารุณโหดร้าย โดยผู้กำกับชื่อดังนี้ชื่อว่าผู้กำกับโจ ซึ่งกรณีที่ชุดสถานีภูธรเมืองนครสวรรค์ ได้จับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติด เป็นชาย1คน และหญิง1คน ภายหลังเรียกรับเงิน2 ล้าน แต่ผู้ต้องหายินยอมจ่ายที่1 ล้านบาท แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ใช้ถุงดำคลุมศีรษะทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต โดยภายหลังทราบชื่อ นายมาวิน อายุ 24 ปี หลังจากนั้นจึงนำศพส่งตรวจที่นิติเวชแล้วปล่อยตัวผู้ต้องหาคือผู้หญิง โดยทราบชื่อว่า นางสาวใบเฟิร์นกลับบ้าน เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี และห้ามนำเรื่องดังกล่าวไปบอกใคร นอกจากนี้ยังพบว่า ในใบมรณบัตรตามระบบทะเบียนราษฎร ระบุว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา และมีผลรับรองจากแพทย์ว่าเสียชีวิตจากแอมเฟตามิน ภายหลังปรากฏว่าทนายตั้มออกมาโพสต์คลิป ระบุว่า ผมได้รับคลิปนี้มาจากตำรวจชั้นผู้น้อย ขอให้ผมช่วยนำคลิปนี้ มอบให้แก่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ฝากบอกผมว่าให้ช่วยตามคดีนี้ก่อนที่พวกตนจะถูกฆ่า ผมได้เห็นคลิปนี้แล้วพูดไม่ออก นี่เป็นสิ่งที่ทำกับคนด้วยกันหรอ ผู้ต้องหาก็ผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แต่ตำรวจทำอย่างนี้ก็ไม่ต่างกับโจรในเครื่องแบบ ขอให้ทุกคนดูความโหดเหี้ยมด้วยสายตาตัวเองนะครับ ล่าสุดวันที่ 24 สิงหาคม 2564 เวลา 16:30 น.กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจได้ลงพื้นที่ทำการตรวจห้องปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ซึ่งก่อนหน้านี้แม้ว่า เวลาจะผ่านไปกว่า 25 วัน ยังไม่มีการลงพื้นที่เก็บหลักฐานภายในห้องที่เกิด แต่หลังจากคลิปปรากฏสู่โลกออนไลน์ได้มีคำสั่งด่วนจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ให้มีการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเก็บหลักฐานภายในห้อง ให้สื่อมวลชนยืนอยู่รอบนอกไม่อนุญาตให้เข้าไปบันทึกภาพหรือลักษณะห้องด้านใน โดยทีมข่าวได้มีการสังเกตห้องปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ของสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ พบว่า อยู่แยกตัวจากตัวอาคารหลักที่ให้บริการประชาชน สำหรับแจ้งความร้องทุกข์ ซึ่งเป็นลักษณะห้องที่มีการก่อสร้างต่อเติมเพิ่ม จากอาคารไม้หลังเก่าโดยก่อนหน้านี้เคยใช้เป็นร้านกาแฟประจำโรงพัก จากนั้นได้มีการใช้พื้นที่โดยให้ส่วนของจราจรและสายตรวจเข้ามาทำงานภายในอาคารไม้ ส่วนห้องปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดก็ได้มีการก่อสร้างต่อเติมให้เป็นที่ทำการของชุดปฏิบัติการ05โดยเป็นอาคารปูนชั้นเดียวทาสีเหลืองตัดกับสีเลือดหมูด้านหน้ามีป้ายข้อความที่ระบุว่า ชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ ประตูและหน้าต่างเป็นกระจก แต่มีมูลีทำเป็นผ้าม่านปิดกันไม่ให้มองเห็นด้านใน และห้องทำงานของ05ทำเป็นสองส่วน ส่วนหน้าคือ1ห้องกว้าง5 เมตร ยาว8 เมตร ส่วนหลัง1ห้อง ต่อไปด้วยหลังกว้าง5ยาว7 เมตร ในขณะที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่มานั้นพบว่าบริเวณตัวห้องของ05เดิมทีเคยมีกล้องวงจรปิดตั้งอยู่ตั้ง5ตัวที่มีการติดตั้ง ซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดภายนอกอาคารสังเกตว่ามีร่องรอยของการถูกหรือถอนและถอดกล้องออกมามีเพียงกล่องอะแดปเตอร์และสายไฟทิ้งเอาไว้เห็นต่างหน้าและจุดที่มีการติดกล้องวงจรปิด จะเห็นลักษณะโทนสีที่ต่างกันจึงทำให้มองได้เห็นชัดว่าเป็นจุดที่เคยติดตั้งกล้องเดิม โดยบริเวณห้อง05ส่วนหน้าซึ่งทราบว่าเป็นจุดที่ตัวของนายมาวินถูกทำร้ายร่างกาย เจ้าหน้าที่ยังคงปิดล็อกประตูไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพแต่เท่าที่สังเกตเห็นลักษณะด้านใน ก็จะเป็นโต๊ะทำงานและมีเก้าอี้วางเอาไว้บริเวณด้านหน้าของโต๊ะทำงานเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับการสอบสวน ส่วนห้อง05โซนหลังเป็นห้องที่ใช้สอบสวนนางสาวใบเฟิร์นแฟนสาวของคนตายโดยห้องด้านหลังไม่ได้มีการติดตั้งมูลีหรือปิดอย่างมิดชิด เหมือนห้องส่วนหน้าซึ่งยังคงเห็นโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ จุดสำหรับบันทึกจับกุมผู้ต้องหา มีจุดวัดส่วนสูงไว้บอร์ดสำหรับเขียนชื่อและคดีของผู้ต้องหา โดยในวันเกิดเหตุนางสาวใบเฟิร์นแฟนสาวของคนตายถูกสอบอยู่ห้องด้านหลัง ทีมผู้สื่อข่าวเดินทางย้อนกลับไปที่หน้าบ้านของนายมาวินพบว่าตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาคนในบ้านยังคงเก็บตัวเงียบไม่ออกมาพบเจอผู้สื่อข่าวและไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆแต่สังเกตว่ามีการเฝ้าติดตามว่ามีใครเข้ามาแวะจอดรถที่หน้าบ้านหรือไม่แต่ไม่ยอมออกมาตอบข้อซักถามใดๆโดยก่อนหน้านี้เวลา 12 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่มาสอบปากคำเพิ่มเติมกับนางจันจิราแม่ผู้เสียชีวิต โดยเฉพาะประเด็นที่แม่ยังสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งขัดแย้งกับคำพูดของพ่อผู้เสียชีวิต ที่ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ยังมีการสอบปากคำนายจักกิจพ่อผู้เสียชีวิต ในประเด็นที่ว่าทำไมไม่ติดใจการเสียชีวิต และเหตุใดจึงเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักดังกล่าวโดยใช้เวลาในการสอบปากคำรวมทั้งสิ้นประมาณ 3 ชั่วโมงเศษๆ จึงสิ้นสุดในเวลา 15 นาฬิกา จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำและขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของนางสาวใบเฟิร์นและบัญชีธนาคารของนายมาวินเพื่อเชื่อมโยงและหาเส้นทางการเงินเกี่ยวกับยอดเงินจำนวน1 ล้านบาท ที่มีการอ้างว่าจะนำไปต่อรองเพื่อให้หลุดคดียาเสพติด นอกจากนี้ยังขอตรวจสอบบัญชีของนางจันจิราและนายจักกิจพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต เพื่อดูเส้นทางการเงินเกี่ยวกับยอดเงินจำนวน5 ล้านบาท ที่นายตำรวจเสนอให้ซึ่งอาจมีการรับโอนหรือนำฝากในช่วงวันที่ 6 ถึง 15 สิงหาคม 2564 หรือไม่ ทางด้านของผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็ได้ให้สัมภาษณ์ครั้งนี้กับสื่อมวลชน โดยสื่อมวลชนนั้นได้มีการตั้งคำถามว่า ตอนนี้มีวิกฤตศรัทธาเกี่ยวกับข้าราชการตำรวจ แล้วมาเจอคลิปแบบนี้อีก จากใจของท่านอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้าง ซึ่งผบ.ตร.ได้ตอบว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ ที่ต้องมีคนที่สูญเสียไป ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน ดูไว้ให้เป็นตัวอย่าง ทำอะไรที่ไม่ดีไม่มีทางที่จะพ้นไปได้เลย แล้วสิ่งที่ตามมามันเสียหาย แต่ว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง คนส่วนใหญ่จะได้เดินต่อไปได้ ผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่ยังดีอยู่ก็ยังดี คนที่ทำไม่ดี คนเลวๆก็ต้องรับผลกรรมที่ท่านได้ทำลงไป และก็ยังมีรายงานว่าตำรวจได้เตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับผู้กำกับโจ้ พันตำรวจเอกทิติสวรรค์ อุทัศนผล และตำรวจที่อยู่ในคลิป รวมจำนวน 6 คน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังติดต่อผู้กำกับโจ้ไม่ได้ ท่ามกลางกระแสข่าวว่าได้หลบหนีไปต่างประเทศ ด้านพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติมีหนังสือด่วนที่สุด เรื่องขอให้มีคำสั่งตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงและให้ข้าราชการตำรวจ ออกจากราชการไว้ก่อน ชี้ผู้กำกับโจ้มีพฤติการเข้าข่ายเป็นข้าราชการตำรวจ ต้องหาว่ากระทำความผิดคดีอาญาและมีพฤติการอันเป็นความร้ายแรงสร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของตำรวจ โดยเป็นผู้ที่รักษากฎหมาย แต่กลับกระทำตนละเมิดกฎหมายโดยใช้อำนาจหน้าที่ราชการถ้าคงอยู่ในหน้าที่ราชการต่อไป ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนพิจารณาหรือจะก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้น จึงเห็นควรมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน